เธอจะเป็นอุ่นไอ
ผมอยากจะถ่ายทอดจากเรื่องของตัวเองไปถึงผู้อื่นที่ได้รับทราบด้วยครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าวิกฤตชีวิตต่างๆของเราอะที่มันเข้ามาผมว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนมีโอกาสที่ต้องเจอเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเราอดทนแล้วก็มีสติในการสู้กับมันในการแก้ไขปัญหากับมัน ซึ่งบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาพอ ระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ขอแค่อดทนบอกว่าวันหนึ่งมันก็จะผ่านไปแล้วก็ช่วงระยะทางที่เรากำลังต่อสู้ เรื่องราวต่างๆอย่างนั้นนะผมว่ามันมีคุณค่าแล้วมันก็ให้ประโยชน์อะไรกับตัวเราหลาย ๆ อย่างครับ ก็เหมือนกับวิกฤตช่วงโควิดที่คนไทยทุกคนเจอณขณะนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าวันหนึ่งถ้าเราผ่านไปได้เรามองย้อนกลับมา ผมเชื่อว่ามันจะมีคุณค่าและมีประโยชน์อีกมาก ๆ เลยครับ